ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษรถเจริญครับผมมื้อนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็น L4018 นะครับธรรมดานะครับ พร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับใบมีดดันดินนา ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ครับผม อุปกรณ์3อย่างครับพร้อมใช้งาน พร้อมลุยงานเพิ่นนะ บ่ว่าจะเป็นงานไร่งานนาครับรุ่นต้องรุ่นนี้นะครับพี่น้อง ตรงงานหน้าไร่ อ้อยไร่มันครับได้เบิดครับผม เครื่องดีเกียร์ดี สนใจก็ดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษรถเจริญครับโอ้อาณาจักรรถมือสองของแท้ครับพี่น้อง มีสินค้าให้พี่น้องเลือกมากมายหลากหลายครับ200รายการครับพี่น้อง L50 L40 SP ก็มีครับพี่น้อง สนใจก็ดูรถได้ที่ คูโบต้า มือสองนะครับ โอ้หลายจนอธิบายบ่ถูกครับพี่น้องเอา เข้ามาชมเอาครับพี่น้องราคากันเอง สดผ่อนได้เบิดครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ